คุณปิ่นหนีอนินมาอยู่นี่นี่เอง คุณปิ่นงอนอนินที่อนินจูบคุณอ้นเลยค่ะ
หญิงยอมรับค่ะ ตอนแรกที่หญิงเห็นหญิงก็แทบจะทนไม่ได้ แต่ตอนนี้หญิงเข้าใจแล้วค่ะ
มันไม่ใช่จูบซะหน่อย มันคือการผายปอดช่วยคนจมน้ำ
หญิงรู้ค่ะ แต่หญิงก็อดห่วงอนินไม่ได้ หญิงถึงได้รู้สึกแย่กับตัวเองเช่นนี้ ที่จัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้เลย แต่ถึงอย่างไร มันก็บาปประกบบาปอยู่ดี
ไม่เหมือนค่ะ ถ้าจูบ มันต้องเป็นแบบนี้
เดี๋ยวก็มีใครเห็นหรอกค่ะ
ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ อนินให้เปียดูต้นทางแล้วค่ะ <laughs>
หญิงรู้สึกว่าเปียจะทำให้คนยิ่งรู้สึกสงสัยอย่างไรก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ อนินให้เปียระวังผู้คนให้ แต่ที่ไหนได้ เปียนั้นน่ากลัวกว่าใคร
หญิงอิจฉาคุณอ้นนัก ที่ได้อยู่ใกล้ชิดอนินถึงเจ็ดปีที่อังกฤษ แต่หญิงกลับไม่ได้อยู่กับอนินเลย
อย่านึกเสียดายไปเลยค่ะ มันผ่านไปแล้ว ต่อจากนี้ อนินสัญญาจะไม่จากคุณปิ่นไปอีก
แล้วเรื่องศึกษาต่อแล้วคะ
อนินจะศึกษาต่อที่นี่ค่ะ อนินให้หลวงพินิจจัดการไว้ให้แล้ว น่าจะเป็นคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเดิมของคุณปิ่นค่ะ
อนินพูดจริงนะคะ
อนินพูดคำไหนคำนั้นค่ะ
อย่าเชียวนะเพคะ
ไม่ได้เพคะ อย่าเพคะ ไม่ได้เพคะ โอ๊ยคุณหญิงท่านหญิง ไม่ได้เพคะ
รับชม The Royal Pin ปิ่นภักดิ์ ย้อนหลังทาง YouTube ได้ที่ช่อง idolfactory Official